สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป๋าเต็ดลั่นวันนี้รู้สึกเหมือนเป็นคนดีเอ๊ะหรือเหตุผลน่าจะอยู่ที่เสื้ออีกหนึ่งคนดังของวงการบันเทิงที่ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆอยู่บ่อยครั้งสำหรับป๋าเต็ด Yuthana Boonorm ที่ไม่ว่าเขานั้นจะโพสต์อะไรแฟนคลับก็ฮือฮาอย่างมากอย่างล่าสุดป๋าเต็ดก็ได้โพสต์ภาพตัวเองสกรีนที่เสื้อว่าสวดมนต์เก่งพร้อมระบุข้อความว่าทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนเป็นคนดีน่าจะเป็นที่เสื้อแหละถามกันเยอะเสื้อซื้อที่กอไก่ครับตามไปตามกันได้เลยท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาถล่มไลค์นับหมื่นและคอมเมนต์อีกจำนวนมากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ